สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาอัปเดต ยามเช้าให้ดูน้ำ ดูหมอกลง หมอกลงหลังฝนตกหนักเมื่อคืนนี้กับเมื่อวานเนี่ย ตกตั้งแต่เมื่อวานยันเมื่อคืนนะ ให้ดู น้ำค้างลง น้ำหมอกลง แบบตีสงอดจรวะยัย แบบตีสงอดจรวะ
นี่งานนาง
นี่ปตีแตรกุเป้อุ้ย เตียนลูกกิมเต้นกรอ
งา
เตียนแค่เกิด
อืม
บ้านเขาก็ไม่ได้ออกบ้าน
เจ้าจะก็บ้านเก่งเรื่องอะไรนะ
เกิดคลั่งบ่
ก็คือ
เกิดจะได้คลั่งบ่หน้าโตเตยหน้านี่
ก็ไงกิน
นี่สอนอะไร
จากเรื่องกินเก่ง
นั่ง
เตโตกี่เตยนะ
กินเยอะก็ไม่ใช่
อะไรตัววิน
ลูกบอสักเอา ท้องชราได้เทิบบนเอากินอะ เออ มันอยู่กับมัน
อะไรมาอยู่ตัวจ้ะ
อีนู่ ปงอาสา
อ๋อเก็บมาคืน
มากินข้าว
ที่บ้านเจ้า
เก็บมาคืนเนี่ยก็อยู่ตัว
อืม ร่างเยอะก็งา ไปเยอะก็
เรียนไปกินโอ้ยกี่สี่ห้อยเนาะ
เฮ้ยกินเกิน
ฮะ
ดูท้องดิ
สี่ห้อย
อืม
แต่ไม่ก็เวียมันเนาะ
เป็นเป็ด น้องปักกันแค่จุดๆเนี่ยอย่างนี้
แต่ก็ แต่
มันเกินปากแก
แต่ไม่กับปูเวียมันแจงอย่างคนจะแก้เส้นเส้นเนาะ
แกคม เอ้ยบักธรรมดาอ้อยซีซี แม่ก็มันกันอย่างนี้ไม่จริง
ไปไหน
หักหนอ
มีมีสับปะรดไหม ซื้อมาฝากหนูสักสามสี่ลูก โทรหาหวานไม่ติด ติดไม่รับ
วางเกลืองอ่ะ
จะนุ่งเกงในน่ะ
ไม่นุ่ง
ลุงแม่มัน
เพิ่งตื่นนอน
อาบแม่ม
จะอาบน้ำเด็กนอนอาบกันอยู่
วันนั้น วันจันทร์
อะไรนะ
วันจันทร์
อะไรคือวันจันทร์
สับปะรด เพราะวันนี้ไม่ได้ไปวันนี้ไปหักหนอเพราะ
วัววันจันทร์ไม่ได้หนูไปวันจันทร์หน้าหน่อยนะ
เออ
หนูจะไปวันศุกร์
ไม่ไปไหน
ไปแก้บน
เอ๊ะห้องก็แค่แค่เยอะเยอะเอ้ยยังโอ้ย
อาทิตย์ไปหักหน่อไม่มีพีชไม่มีอะไรขึ้นเลย
ไอ้น้อยเยอะมอย
มันมีแต่มันยังไม่สุก
จุกยักแกบนอ่ะ
มึงจะเอาดิบไหมไปแก้บน
พอแฮมแฮมก็ช่างมัน
ดิบจะกินได้แล้วมันก็หอมมันก็ต้องกินด้วยเนาะ
เออนอ
ไปฝากอาจารย์หนูจะไปหาอาจารย์มัน
อ่า
วันศุกร์ก็นั่นแหละไปแก้บนอาจารย์นั่นแหละ
อืม
กี่ลูก
สามสี่ลูกก็เอามาเถอะ
เดี๋ยวกูโทรหา
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ
อืม
เดี๋ยวโทรหายายนอยเดี๋ยวจะแวะตัด
สองสามลูกก็เอา
ไอ้เงินมาเอามาให้นี่
ขนาดคนขอซื้อเขายังไม่ขายเลย
หนูจะเอาไปทำธุระ
อืมอืม
ไม่ได้ไปซื้อไปกินไปอะไร
อืม
ถ้าเขาเสียดายก็สองลูกก็ได้
ไม่ว่าเนาะ
ตลาดมันก็มีลูกดิบ
มันก็ขายเสียดายอะไรอะ
กี่ยกเจ้ามือมือปีอะไร สองไง
ไม่เขาซื้อแล้วยังไงก็ขายเนาะ
สาม สองแสนกว่า
เอาแบบนี้แก้ได้ไหม
มา
หนูเอาเป็นจุกเลย
ปีอะไร
เออนั่นแหละครับ
มีจุกด้วย
เออ
ต้องมีจุกด้วยเพราะไปแก้บนมันต้องใช้มีจุกมีจุก
เออ บ้านเราปีแข่งเขียงเราไม่แข่ง
เออ เดี๋ยวกูเอาให้
หรือถ้าเกิดโทรไปเมื่อวานติดกับอันนี้ก็ใช้ได้
ได้มาแล้วน่ะ
เอาสุกๆกันแล้วกัน
แต่เอ็มเสียกัน
หวาน
เอามาแกงเอาเลย
หนูจะไปแก้บนเดี๋ยววันศุกร์จะไป
กูช่วยน้อยเอ้ยยายน้อยสามสิบโลยังไม่ได้เลยเขาไม่ขายเดี๋ยวเออมันเดี๋ยวกูจัดการให้เอง
บอกขอเนี่ยขอซื้อ
เออเออ
จะไปทำธุระ
อืมมันมีธุระเนาะ
เออเออเดี๋ยวกูจัดการให้
เขาเก็บไว้ทำไมเขาไม่ขาย
เอา
มันขายเงินก็จะก็แจ็คเขาไม่อยากขาย
เงินจอกแจ๊กมันไม่ได้ตังค์นะเนาะ
กินขายงบปีก็งบเฮ้ย จะยกสิบสองบาท
ไปนู่นก็สิบสองแล้วอ่ะ
เออ
บ้านยายยายสำเริงมีไหม
อืม
หนูไม่เคยเห็นเลยหนูผ่านไม่มีอ่ะเออ
ไม่มี ไม่มี
อืม
ถ้ามีหนูก็ซื้อบ้านยายสำเริง
ถ้าเขาหักเขาก็หักเลยพรุบเดียวเลยเหรอ
เงิน มันเป็น
เออ
มีเท่าไหร่ก็โรงงานเขาคงไม่พอหรอก
อืม เก็บบาทแง่แง่เออเอารุ่นคมมาแง่รุ่นตู้
ได้เงินเป็นก้อนไง
รุ่นตู้มางามกี่ ก็ห้าหกบาท รุ่นรุ่นน้อยอ่ะ
เอาเข้าโรงงานเลยเหรอ
เออเข้าโรงงานพวกนี้เก็บประกันไง
เดี๋ยวกูแวะ
อืมทำมันเอามาให้หนูด้วยเด้อ
อืม
เมื่อวานนี้ได้กล้วย
กี่ลูกนะ
ถ้า
ถ้าซอยก็เอาสองสี่ห้าลูกก็เอาสองสามลูกก็เอา
ถ้ามีกล้วยเป็นเครือไหม
มีแต่กล้วยหอมเขียว
เขาขายยังไง
ของกูเนี่ย
แกยัง
แก่แล้ว
มีกี่หวี
ดูสิสวย
อะไร
ตัดยัง
ๆยังไม่ได้ตัด
เมื่อไหร่จะตัด
เอา
มีแล้วเหรอ
เนื้อ ไม่มีปัญญาตัดไม่ได้
อันนี้ไม่เคยไว้ใจเงิน มองไม่เห็นหรอกลูกเอ้ย นี่มันเคยโอเค แม่เอ้ยโอ้ยกี่บาทแล้วหนากี่บาท อาจารย์กี่ประมาณ
โอ้จีหน้าบ้านติ
นะ
ต้องปรึ
อาจารย์กี่ประมาณทำไม เจ้า จะพอเองที่เนาะ
เฮ้ยខ្ញុំទីថ្ងៃ
เออ
អូអឺ អូប្រពន្ធគេថត់ឡើយអីញ៉ាំអា
งา บุงา
ប្រពន្ធអា
เออ
អឺ
เงี้ยเกมเงี้ยเกมมีมคืนเกมงานงานชมเก
ที่ลูกថត់ឡើយហាំប៉ាន់យាលីប៉ាន់យាលី
ชยังงา
យាលីแล้วเราเมียไอเอิร์ธอ่ะ โอ้ปันเกิดเลย
โยมก็ โยมแม่จะตุ้
เกิดไว้คมจริงยืงสิ
คมแกมี
คมจริงยืง
เออ
ได้อยู่อ่ะ
ฮะ
ได้อยู่คมจริงยืงสิจึงได้อยู่
เออ
นู่นแค่นี้ บันเอกปุ๊บ บันออปุ๊บ rồi มันเกี่ยวเข้มเข้มมันเกี่ยวแค่
แต่มีมี มีจ้ากระทัดเด็กเนี่ย
ไม่กล้าเรียกอ่ะพอที่อยากของเบี้ย มันซ้ำมาพอที่อ่ะไอ้เกิน ทม จำมั่ม อย่างเงี้ยจำมั่ม อันก็ยังเคยนี่ยังทานเคย
เด้
เคยยังนี่ทำเคยยังไง
โอ้ยโอ้ยจำเป็นเคยเนาะยม
เออ ยังยังมันเคย
แต่จะตึกจะได้เอากี่จี้หนูนะ
ดักจิตกระแตว่าโอ้ไอ้ เอ็งเจมี ที่จะกระจกนะ
ฮาระปี
จะไปงายิงว่าพ่อเงากับเองมันคืน
ว่าเอาเขาโทรมา
บ่มจะไงเวียมันคืนมา
รอตั้งสี่ห้าวันไอ้นี้มันเล่น
ลืมจริงเลย
โอ้
ไปยุ่งๆก็เลยลืม
กล้วย
เฮ้ย
หรือวางต้องวางตั้งดิ
จะเอาใช่ไหม เอาสองสองปุ๋ยที่สวยๆ
คืออ่าอ่าคือแก้บ่ม
ไปที่วัดไหน
ชลบุรีนู่น อยู่นี้ก็ตั้ง
มึงไปหาพี่สาวมึงด้วยเหรอ ฮะ
ฮะ
หาพี่สาวด้วยเหรอ
ตัดออกไปอย่างนี้เลย
เนี่ยเลยเอากัดเองมะ ได้กัดได้ไอ้
เออเขาก็ตัดอย่างนั้นเลยไม่ใช่เหรอ
อืม ตัดเกิดอันนี้ไง
จับไว้เออ แล้วก็ปาดออกแล้วก็นั่นอีก
แล้วก็สุกเอง
ตัดงั้นแหละตัดกล้วย
จะได้แตก
นี่เอาตัวมาแตะ เนี่ยนี่ก็คือ
แตกหมดแตก
เอาไว้ก็กินมา
เออ
อุ้ย
เออ นั่นไม่แตกโอ้แตก
แตกเลยแตกสามใบ
อู้แตกหมดเลยว่ะ
ตัวนี้ไม่แตกแล้วก็ตัวเนี้ย
แตกไหม
ไม่แตกเนี่ยเนี่ย
ไอ้นั้นสวยแต่แตก
แตก
เออแกกระชังมาอย่าไปยิมัน
ไหนอู้แตกไม่เป็นไรหรอกแตน
อืมเขาไม่ให้เอาหรอก
ดู
เอาของดีๆไป
คอยจะให้เอาข้างล่างข้างล่างก็ได้ถ้าไหนไม่แตกมันจะสวยก็เอาได้
เออเยี่ยมเบก ยำตอนนี้โอ้ย
ดูดิ
ดูตัวนี้นี่
อืม
ทำให้แตกนะ
อย่าให้มันแก่ ถ้าแก่ก็เอาไว้ทิ้ง
มันสวยเหมือนกันแต่ว่ามันจะอยู่ล่างนะ
อืม
มันแก่จัดเลยมันแตก
แก่จังแก่ให้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่แตก
เออไอเนี่ยไม่แตก
นี่นี่ก็มันไปดูก่อนถ้าอย่างนั้นมันคิดไม่รู้เรื่องหรอก
เนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่แตก
นี่นี่
เนี่ยสามข้างล่างเนี่ยเนี่ยไม่แตกนอกนั้นแตกหมด
อืม แบกไฟเวียขี้บาง อันนี้ก็แบกเกีย
เออเนี่ยสองเนี่ยสวย
เพื่อนแก้หายใจ
เอาไปเถอะไม่เอาไม่เอาแล้วไปเถอะ
กี่บาท โอ้ขอบคุณหลายๆอันนี้แตกไหมพี่
ไม่แตก
ใส่หน้ารถก่อนดิ
ตัดไอโยกมันเอาตัดไอตัวแหนงมันออกไอโยกโยกมันออกหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
ตัดแนวไป
โอ้ ตัดไอ้ยาวๆข้างล่างหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
เอากัดไอ้เหี้ยก็
เออ
เก้าเก้าเก้าบางเก้าแกงเก้าเก้า
ไปละมาละ
สวยงาม
ทำบ้านนี้ลูก